รถน้ำมันรถน้ำมันไอ้บอล
ซุ้มล้อซุ้มล้อซุ้มล้อ
รถน้ำมัน
หมดแล้วหมดแล้ว
รถน้ำมันรถน้ำมัน
ไปฝั่งนี้ไปเอาทุกซอยเลย ใช้ไม่ได้แล้วพี่ แก๊สไอ้บ้า
แก๊สเหรอ
บ้านเนี่ยแก๊สแก๊ส
ไม่เห็นมีหัวเติมเลย
เอารถใครอ่ะ รถใครวะ
ไม่รู้ จริงๆผ่านจออยู่ไอ้เหี้ย
หมดแล้วเออมันส่งได้เลยนี่ ทั้งตลาดหมดแล้วได้เลยส่งได้เลย แม่ต้องให้เขาไปเปิด เอามาจากหน้าเลยครับจากหน้าเลย มันเปิดฝาโปงปิดวาล์วเลย ปิดวาล์วเมื่อใด วาล์วไหนอ่ะ เดี๋ยวน้องอย่าได้นะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋ออ๋อบอมบอมไม่ว่างอยู่ตอนนี้มันมีรถไฟไหม้อยู่ก็เลยช่วยดับเพลิงอยู่
อ๋อใครรถพี่เหรอ
มันตอนนี้ทำธุระอยู่บอมยังไม่ว่างครับเดี๋ยวให้โทรกลับนะครับ
ไม่ดับไม่ดับใต้ท้องอ่ะ ไม่ดับไม่ดับยังไง
ยังไม่ดับอ่ะ เปิดประตู
ตอบมากอ่ะจอกข้างนอกมากกับผม
นี่ออกซิเจนหมดแล้วนะเว้ยยังไม่ดับเลยไอ้เหี้ย
ไม่ดับไม่ดับ
เปิดประตู เปิดฝาท้ายแล้วก็ปิดวาล์ว
นี่จริงผ่านจอครับ
ใช่ไหมได้สองพัน
อัดวิดีโออ่ะ
เออ
ได้ได้ได้ตังค์เลยเนี่ย
ไม่กล้าเข้าถึงวะ
ตบไว้ก่อนกันไว้ก่อนอันตรายว่ะ เข็นไปจอดกลางถนนเนี่ย
โอ้โห
เออ
ไอ้สัส
เข็นไปเลย
นี่ถือเลย
บอลเข็นไปจอดกลางถนนเลย ต้องเปิดประตูครับ เปิดประตูได้ปะ รถเกาะแทงข้างได้ใช่ปะล่ะ ฮะ
ฝาฝาไปไหน
แทงข้างเปิดฝาไอเปิดฝากระโปรง มีน้ำอีกป่ะ
ไม่รู้ว่าก๊อกมันอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
อันนี้มีอีกป่ะเนี่ย เดี๋ยวช่วยฉีดเขาหน่อย
ไอ้หมดไอ้หมด
กลับแล้วมั้ง
ติดแยกเลยนะแตกเลยซอกเลยนะซอกเลยแยก
ได้ก็ก็ก็ก่อนเนาะเปิดเลย
รถมันล็อก
เปิดได้แล้วจอย
ข้างในประตูเปิดได้ด้วย เปิดเปิดประตูได้มันไม่ได้รอดหรอกทางนู้น
ไฟยังไม่ดับเลยนะ ฉีดเลี้ยงเลยฉีดเลี้ยง
เปิดประตูได้เปิดเปิดประตูเดี๋ยวเตะให้
รถเขาล็อกด้วย
รถเขาล็อกป่ะ
รถเขาต้องล็อกเก็บ
เปิดเปิดประตูเดี๋ยวคนล็อก
เราก็น้ำเลี้ยงเลย เอาเข้าไปอย่าให้เลี้ยงเข้าไปได้จอย
ตายแล้วตายแล้ว
อยากเจอของหลัง
เข้าปากอีกที่หายเลยผมเชื่อพี่
ถ่ายไฟด้วย
ไปด้วยเหรอ
อุดรอุดรอุดรถ่ายไฟด้วย
ไอ้สัตว์ ดีนะไม่เข้าไปในเก่งอะ ให้มันติดเองได้ไงวะรถแก๊ส
ร้อน
อุณหภูมิไม่ถึงอะ
ร้อน
กลางคืนไม่ใช่
ไม่เพิ่งมาจอดนี่แหละ
ต้องรถวิ่งมาไกลแท้ นี่เจ้าของมาให้
เหมือนมันจอดอยู่ไกลนะ
ร้อนนะบอล จอยฉีดเลี้ยงเปิดฝาโปง
ร้อน
ระวังร้อนระวังร้อน
ตัวห่างกันลึก
เฮ้ยไฟไฟแดงอยู่ไฟแดงเอาไปอีกเอาไปอีกดิถังอ่ะถังอ่ะ
ไฟแดง
เอาน้ำเอาน้ำ
ไอ้ รู้แล้วเป็นรีอะไร
อะไร
การจ่าย
ฉันจ่ายเหรอ
จ่ายเหรอเออ การจ่ายแดงแจ๊ดเลย การจ่ายแดงแจ๊ดเลย
ไอ้ของรถมาดิ
มาแล้วลุงเปิดให้แล้ว
ลงมาแล้ว
กี่วาล์ว
แต่ก็เปลี่ยนเยอะ
เปลี่ยนจะขาย
เปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนเยอะอยู่
หมดแล้ว
หมดแล้วครับอีถังอีถัง
หมดแล้วครับอยู่ข้างหลังหมดแล้ว
เอามาหมดเลยเหรอ เอาน้ำมาน้ำมาเรียงไว้ น้ำมาเรียงไว้ลูก
มีนี่ไหมอะทำไงก็ได้ถอดแบตเตอรี่ออกได้ไหม